สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายเป็น อ่าเขาเรียกอะไรครับตัวนี้เป็น external อ่า writer นะครับ external writer ก็คือตัว write แผ่นจากภายนอกนะครับ เราใช้เสียบ ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ เป็น external writer นะครับ เป็นตัว write write แผ่นภายนอกนะครับ บางที ตัวอ่านเป็น writer ของมากับคอมพิวเตอร์อาจจะเสียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวภายนอกนะครับ ยี่ห้อ ASUS นะครับ รุ่น AI-BOX V นะครับนี่ครับ ASUS AI-BOX V นะครับ ซึ่งใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพก็ยังคงสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ กับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำการทดสอบให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ยู เอส บี เข้าเลยนะครับ เมื่อเสียบ ยู เอส บี เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีไฟนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับกระพริบกระพริบนะครับ เราก็จะกด กดเอาไอ้ตัว แผ่นออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ กดเอาตัวเอาแผ่นออกมามันก็จะเด้งออกมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาแผ่นใส่เข้าไปลองดูนะครับ คุณผู้ชม เอาใส่แผ่นเข้าไปลองดูแล้วก็จะเปิดในคอมพิวเตอร์ดูเลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดนะครับ เมื่อเราใส่แล้วเราก็ปิดนะครับ มันก็จะอ่านนะครับ ไฟกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะเห็นเป็นไฟกระพริบปิ๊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 บอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอามือจับดูนะครับ มันก็จะเหมือนมันอ่านอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองลอง เปิดเข้าไปที่ My Computer ดูนะครับ ไปที่ My Computer นะครับ เพื่อไปดูว่า มันอ่านแผ่นหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามาที่ My Computer ถ้าเห็นสัญลักษณ์ ดี วี ดี ก็อ่านแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมก็อ่านแบบ ชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ ถ้ามัน ถ้ามันเห็นเป็นรูปนี่ครับตรงนี้ เห็นเป็นรูปรูป ซี ดี อ่า ดี วี ดี Writer นะครับ เห็นตัวนี้แหละครับ มันมันอ่าน มันอ่านตัวที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ มันเจอกันแล้วอ่าผมก็จะเปิด double click เปิดแผ่นขึ้นมาเลยนะครับ อ่านี่ครับ ก็จะอ่านเลยก็จะเห็นเลยนะครับ นี่แหละครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ ASUS นะครับ ยี่ห้อ ASUS นะครับ ตัวนี้ อ่านได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเอาไปเสียบเข้ากล้องวิดีโอที่ write ลง write พวกภาพวิดีโอจากกล้องลงแผ่นเลยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มี กล้องตัวนั้นลองนะครับ แต่เสียบโน้ตบุ๊กแบบนี้ได้แน่นอนครับชัวร์ๆเลยครับ เสียบคอมพิวเตอร์เสียบโน้ตบุ๊กนะครับ ได้แบบ ชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมทำให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ external hard disk ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวลองลองเลือก อ่าจำจำอวดผ้าม่านนะครับ อ่านี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ
วันนี้พบพเนจร
นี่ครับ
ตาบอดแลมลอนเที่ยว ได้ขอทาน
ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
ฉันมันมืดมิด แต่ชีวิต
สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชม Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา แปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ แปดร้อย บาทพร้อมส่งครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ เดี๋ยวผมจะ stop แล้วก็เอา เอาแผ่นออกนะครับ เอาแผ่นออกแล้วก็ ถอดปลั๊กนะครับคุณผู้ชมก็เวลาเอาแผ่นออกกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งออกมานะครับคุณผู้ชมนี่ครับเด้งออกมาแล้ว พอเด้งออกมาแล้วเราก็ดึงแบบนี้ได้เลย แล้วก็ เอาแผ่นออกนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ นี่ครับ สภาพเครื่องนะครับยังคงสวยงามนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับของ ASUS นะครับเป็น external writer นะครับ เป็นตัว write นั่นเองตัว write แผ่น หรือตัวอ่านแผ่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าตัว writer หรือตัวอ่านแผ่นนะครับ ใช้เสียบนะครับ ใช้ ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่คอมพิวเตอร์ท่านใดไม่มีตัว write ตัวอ่านแผ่นก็เอาตัวนี้ไปเสียบเข้าได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับยี่ห้อ ASUS นะครับ สภาพยังคงสวยงามกริบๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ ขาย แปดร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ